Haxon Boar Bristle Hair Brush แปรงหวีไม้ขนหมูเทหวีนวดศีรษะด้ามแปรงทำจากไม้บีดขนแปรงอัดแน่นด้วยขนหมูแท้ช่วยหวีผมให้เงางามเรียงสีสวยคุณภาพดีและช่วยลดผมร่วงแก้ปัญหาผมพันกัน ลดไฟฟ้าสถิตของเส้นผมคุณสมบัติหวีขนหมูป่าแนะนำหวีตอนผมแห้งหวีนวดศีรษะมีรูระบายอากาศช่วยลดผมขาดหลุดร่วงได้ทำจากขนหมูป่าเทหวีแปรงผมนวดศีรษะช่วยลดการบาดเจ็บของหนังศีรษะขณะหวีวัสดุ ด้ามไม้บีดดอกจันดอกจันวิธีทำความสะอาดดอกจันดอกจันนำเส้นผมที่ติดกับซี่หวีออกนำผ้าชุบด้วยน้ำสะอาดเช็ดที่หวีและนำผ้าแห้งอีกผืนมาซับที่หวีให้แห้งตากแดด 5-10 นาทีสามารถนำมาใช้งานต่อได้